วิธีกำจัดมด ที่เนี่ยชอบทำรังอยู่ในดินอย่างเงี้ยนะคะ เดินมันทางยาวเลย เมื่อกี้เอาน้ำส้มสายชูราด ใช้น้ำส้มสายชูถูกๆเนี่ยนะคะราด จะมีรูอยู่อะ นี่นี่นี่เนี่ยเริ่ม คือมันเริ่มเริ่มออกมาจากทางนู้นเพราะว่าฉีเอ่อหยอดลงไปในรูทางนู้น เป็นทางเดินมดเลยนะคะเนี่ย มดที่ไต่ตามบ้านเขาใช้น้ำส้มสายชูไปเช็ดได้นะคะ เช็ดตามขอบ ขอบโต๊ะขอบ ขอบอะไรที่มันชอบเดินมา โต๊ะกับข้าวอย่างเงี้ย เอาไปเช็ด นี่น่าจะเป็นนางพญามด เจ้าแม่มด แกล้งมันแกล้งมัน มันเกิดอาการไปไม่ไหว โอ้ยช่วยฉันด้วย โอ้ยโอ้ยหัวทิ่ม โอ้ยเริ่มไปไม่ไหวแล้ว โอ้ยโซซัสโซเซ ตอนนี้มันกำลังแตกคือ ก็ยังไปไม่ถึงไหน <laughs> ใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ปลอดภัย ยิ่งมันโต๊ะกับข้าวโต๊ะอาหารอะไรพวกเนี้ย มดชอบขึ้นนี่นะ ใช้ตัวนี้ค่ะปลอดภัย ถูกๆนะคะ ไม่ต้องเอาแพง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ซื้อมากี่บาทไม่รู้อะ